เทศกาล Christmas เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดช่วงหนึ่งของปี มีงานรื่นเริง มีการตกแต่งไฟสวยงาม มีอาหารและของขวัญ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของ Christmas Christmas เป็นเวลาที่พระเจ้าได้มอบของขวัญที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา และเท่าที่จะเกิดขึ้นในโลก ของขวัญนนั้นคือพระเยซู พระบุตรของพระองค์ พระเยซูได้ทรงบังเกิดในวัน Christmas พระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอด ความหวังที่มนุษยชาติเพียรรอคอยได้ปรากฏ พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก ได้มอบความรักให้แก่โลกนี้ทางพระเยซูคริสต์ พระเยซูได้ตรัสว่า ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุข เพียงท่านมอบหัวใจให้กับพระองค์ ไว้วางใจในพระเยซู รับความรัก สันติสุข
Oh, holy night, the stars are brightly shining.
และชีวิตนิรันดร์ ให้เทศกาล Christmas ปีนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริงของคุณ
Oh, night divine.